เราเจอบ้านแล้วเรารับไม่ได้เลยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นปัญหาใหญ่ของคนที่ให้เช่าบ้านคุณผู้ชม คือวันนี้เนี่ยผมมาตรวจบ้านคุณผู้ชม ซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยคือลึกๆ คือผมเสียความรู้สึกนะกระเบื้องแตก กระเบื้องแตก ตรงนี้ก็ต้องบอกว่า เป็นปัญหาเนาะ อย่างตรงนี้คุณผู้ชมเนี่ยเขาพ่นสีนะเขาก็เอางานของเขาเนี่ย อันนี้คือต้องบอกว่ากลุ่มหลักของผมคือกลุ่มนักศึกษาเนาะเขาก็เอาสีสเปรย์เนี่ยมาพ่นคุณผู้ชมมาดูใกล้ๆเลยเนี่ย ตรงเนี้ยเริ่มผุแล้วคุณผู้ชมเนี่ยผมจะเจาะไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยนะ เนี่ยก็มาแล้วเนี่ยทะลุเลยคุณผู้ชมเนี่ยทะลุลงไปเลยทะลุลงไปเลยคุณผู้ชมดูได้เลยเนี่ยฟึบนี่เห็นนะอันตรายที่ผมบอกอันตราย ปัญหาอย่างหนักก็คือปลวกนี่ปลวกเข้ามาหมดแล้วนี่คุณผู้ชม มาหมดแล้วนี่ คุณผู้ชมดูได้เลยนี่ โอ้โหโอ้โห คุณผู้ชม นะฮะ ปลวกมาแบบนี้นะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรนะฮะ สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์ ส.แสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่กับรายการบ้านร้างสร้างรายได้
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทส.แสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ 1 ปีเต็ม ท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า 100 คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า 1,000 วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
วันนี้อยากจะร้องไห้คุณผู้ชมเนื่องจากนะครับเราเจอบ้านแล้วเรารับไม่ได้เลยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นปัญหาใหญ่ของคนที่ให้เช่าบ้านคุณผู้ชมนะคือก่อนอื่นต้องบอกว่าเมื่อย้อนไปประมาณสัก 7-8 ปีที่แล้วนะครับผมเนี่ยทำอาชีพเป็นเอเจนซี่เนาะก็คือเป็นนายหน้าพาลูกค้ามาเช่าบ้านนะครับแล้วก็ซื้อขายบ้านตามปกติแหละทำแบบเล็กๆน้อยๆนะฮะทำอยู่ย่านศาลายาพุทธมณฑลอันนี้บอกได้เลยนะครับซึ่งต้องบอกว่าตอนนั้นที่ทำก็กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวเนาะอายุประมาณ20ต้นๆเองอะไรประมาณนี้ ทีนี้ ในระหว่างนั้นคุณผู้ชมเราก็มีไฟนะฮะเราก็อยากจะดูแลท่านเจ้าของบ้านก็คือเนี่ยใครซื้อบ้านมาเนี่ยให้ผมดูแลก็คือคุณลงทุนแล้วเขาก็รับให้ผมเป็นเอเจนต์แล้วผมก็ดูแลหาคนเช่าให้หาช่างไปซ่อมให้นะครับดูแลจนจบนะครับเนี่ยผ่านไปประมาณสัก8ปีคุณผู้ชมท่านเจ้าของบ้านเนี่ยได้ค่าเช่าไป8ปีเต็มๆนะครับอาจจะขาดช่วงบ้างบางปีเช่นขาดไป2อาทิตย์3อาทิตย์เต็มที่เนี่ยผมให้ขาดช่วงไม่เกิน1เดือนแต่สมัยก่อนตอนผมทำนะคุณผู้ชมต้อง waiting list เลยก็คือลงรายชื่อเลยใครอยากจะเช่าก็ลงรายชื่อไว้เพราะว่า1เลยบ้านเนี่ยเฟอร์ครบต่อเติมหน้าบ้านหลังบ้านครบนะครับหิ้วกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลยคนเช่าก็ชอบราคาค่าเช่าก็แต่ก่อนก็ได้สูงแต่ปัจจุบันเนี่ยราคาค่าเช่าก็ต่ำเตี้ยเลี่ยดินเพราะว่าทุกคนนะฮะต่างหนีตายเอาตัวรอดเช่นเขาซื้อบ้านมาเขาก็ผ่อนไม่ไหว นะครับเขาก็ย้ายไปอยู่แบบห้องเช่าเล็กๆแล้วบ้านเขาเนี่ยก็ไม่อยากโดนยึดเนาะเขาก็หาคนมาเช่าซึ่งเขาก็เอาค่าเช่าเนี่ยไปจ่ายนะสมมุติว่าจ่ายแบงก์อยู่เดือนละหมื่นแต่ค่าเช่าอาจจะได้ 8,000 9,000 9,500 เขาก็ยอมนะดีกว่าเขาติดแบล็คลิสต์ดีกว่าเขาแบบ แบบโดนเขาเรียกว่าโดนยึดบ้านนะครับทีนี้ เรามาเข้าเรื่องของผมกันคือวันนี้เนี่ยผมมาตรวจบ้านคุณผู้ชมซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยคือลึกๆคือผมเสียความรู้สึกนะถามว่าเสียความรู้สึกอะไรบ้างตั้งแต่หน้าบ้านเลยคุณผู้ชมนะคือวันที่เราจะเขาเรียกว่าอะไรล่ะจะได้ค่าเช่าก็คือประมาณวันที่1ไม่เกินวันที่5ของทุกเดือนนะเนาะลูกค้าจะโอนให้แต่หลังเนี้ยอยู่มาคนเช่าคนเดิมนะอยู่มาก็ต้องบอกว่าประมาณสักปี2ปีแล้วนะครับแล้วเขาก็จ่ายค่าเช่าดีโดยตลอดนะครับแต่ทีนี้เนี่ยเดือนนี้นะครับ มันกินเวลามาสักพักแล้วแล้วเขาก็ไม่ได้จ่ายค่าเช่าแล้วติดต่อไม่ได้ก็เลยให้ คนของผมเนี่ยนะครับมาดูคือปัจจุบันเนี่ยผมไม่ได้ดูแลแล้วผมไม่ได้เป็นเอเจนซี่แล้วนะครับแต่ว่าก็ยังมีคนของผมที่ผมจ้างเพื่อที่จะดูแลทรัพย์สินให้กับท่านเจ้าของบ้านนี่แหละนะครับก็มาดูเขาบอกว่าคนเช่าพี่โบ๊ทคนเช่าไม่อยู่แล้วเขาก็ตกใจใหญ่เลยสิ่งที่ตกใจไปมากกว่านั้นก็คือสิ่งที่อยู่ในบ้านนะครับอ่ะทีนี้เริ่มตั้งแต่หน้าบ้านเลยหน้าบ้านเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยไม่ได้ต่อเติมตรงเนี้ยผมเนี่ยหาช่างมาต่อเติมให้ท่านเจ้าของบ้านซึ่งผมคิดราคาแบบประหยัดมากแล้วก็ท่านเจ้าของบ้านได้ของไปแบบเต็มๆเลยนะครับก็คือราคาบ้านบวกราคาค่าต่อเติมบวกราคาผ้าม่านนะบวกราคาค่าแอร์นิดๆหน่อยเนี่ยนะครับคำนวณต้นทุนทั้งหมดแล้วแล้วก็หักค่าส่วนกลางทุกๆเดือนเนี่ยผลตอบแทนก็อยู่ได้ประมาณสัก 7-8% เมื่อสมัยก่อนเลยนะครับอาจจะมี 9% ในบางหลังนะครับซึ่งตรงเนี้ยก็คือเป็นโน้ตฮาวผมทั้งหมดที่ผมมอบให้กับท่านเจ้าของบ้านเขาก็เก็บค่าเช่ามาประมาณ8ปีอย่างที่ผมเรียนให้ทราบซึ่งการต่อเติมตรงเนี้ย ใช้งาน8ปีเนี่ยนะครับเราต่อเติมตั้งแต่วันแรกๆเลยนะครับตั้งแต่ก่อนที่จะให้เช่าด้วยซ้ำเราต่อเติมก่อนเนาะก็สภาพมันก็ยังถือว่ายังใช้งานได้แต่ตรงเนี้ยมันเป็นปัญหานิดนึงอ่ะคุณผู้ชมปัญหาแรกเลยเนี่ยกระเบื้องแตก กระเบื้องแตกตรงนี้ก็ต้องบอกว่า เป็นปัญหาเนาะเพราะว่าคนเนี่ยนะครับเวลาเขาจอดรถมอเตอร์ไซค์เขาจะเบิ้ลมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาตรงนี้ เราก็ไม่รู้ว่าเขาอ่ะจะมักง่ายนะครับไม่เอาอะไรมาลองเขาก็บึ้ดเลยบึ้ดเลยนะครับบิดขึ้นมาเลยมันก็แตกไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นเนี่ยนะฮะเป็นแค่หลังนี้แหละที่มีมอเตอร์ไซค์หลังอื่นเนี่ยที่เป็นแถบไปอ่ะอาจจะเป็นบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ตรงนี้เป็นเยอะสุดนะครับหรือ อย่างตรงนี้คุณผู้ชมเนี่ยเขาพ่นสีนะเขาก็เอางานของเขาเนี่ยอันนี้คือต้องบอกว่ากลุ่มหลักของผมคือกลุ่มนักศึกษาเนาะเขาก็เอาสีสเปรย์เนี่ยมาพ่นคุณผู้ชมมาดูใกล้ๆเลยเนี่ยพ่นเลอะเทอะหมดเลยลงพื้นด้วยลงพื้นกระเบื้องด้วยนะครับถ้าเป็นผนังเนี่ยเราขูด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 แล้วก็ทาสีรองพื้นแล้วก็แก้ปัญหาได้แล้วก็ทาสีจริงทับตรงนี้ไม่ใหญ่แต่ถ้าเป็นกระเบื้องเนี่ยคุณต้องหาน้ำยามาขัดกระเบื้องเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยเป็นเม็ดๆเป็นแบบเต็มไปหมดเลยหาน้ำยามาขัดคราบกระเบื้องนะครับซึ่งน้ำยาก็ต้องบอกว่า ราคามันไม่ได้สูงหรอกแต่คนที่จะมาขัดเนี่ยอาจจะขัดออกแล้วไม่ออกนะครับหรืออีกอย่างนึงคือใช้ทินเนอร์ก็ได้แต่บางทีมันอาจจะไม่เรียบเนียน 100% นะครับเดินมาตรงนี้คุณผู้ชมนี่แตกแล้วนี่มันตามอายุอานามอ่ะ8 ปีใช้มา คนเช่าก็ เปลี่ยนด้วยเนาะด้านในคุณผู้ชมเอาไปดูด้านในด้านในเนี่ยเละเทะหมดเลยนะครับมีรอยปลวกด้วยตรงนู้น เนาะแล้วก็ต้องบอกว่าบันไดเนี่ยเขาใช้บันไดแบบ โหเกรดต่ำมาก นะครับซึ่งผมเนี่ยให้ช่างเนี่ยมุดใต้บันไดนะมุดเข้าไปคุณผู้ชมอ่ะผมมุดให้ดูก่อน มุดเสร็จเนี่ยคุณผู้ชมก็คือเอาน้ำยาแบบกันปลวกอย่างดีเลยนะเป็นแกลลอนใหญ่ๆนะมาทาพื้นข้างล่างก่อนเดี๋ยวปลวกขึ้น ทาไปนะคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่า ระยะเวลาทาไปประมาณสัก2 ปีกว่าๆเนาะแรกๆอ่ะมันก็ไม่มีแต่ผ่านไป2 ปีกว่าๆก็คือทาก่อนที่ผู้เช่าคนนี้จะเข้านะฮะตอนนี้สภาพนี้ไม่เหลือชิ้นดีเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะฮะอันนี้ผมขอพกอุปกรณ์อะไรไปด้วยอ่ะ ทีนี้ เดินขึ้นมาตรงนี้คุณผู้ชมซึ่งหลังคาอะไรพวกนี้ของผมยังดีอยู่เลยสนิมไม่มีเลยคุณผู้ชมสังเกต8 ปีนะครับสียังเป๊ะอยู่หลังคาไม่มีรั่วนะพื้นตรงนี้ไม่มีกระเบื้องหลุดร่อนไม่มีอย่างที่บอกนะครับต่อเติมของเราเราดูแลคุณภาพให้เนาะมันอาจจะมีเรื่องของการใช้งานอย่างที่ผมบอกนะครับเดินมาตรงนี้นี่ประตูอันนี้เนี่ยเป็นประตูกระจกซึ่งโครงการเขามีให้เนาะแต่ส่วนมากคนที่เช่าบ้านเนี่ยนะครับเขาจะกังวลเรื่องกุญแจตรงนี้ นะกุญแจตรงนี้เนี่ยคนเก่าออกคนใหม่มากุญแจมันดอกเดียวกันถ้าเปลี่ยนไส้เป็นไง ค่าแรงช่างตีไปอย่างน้อยๆมี 300-500 บาทค่ากุญแจตรงนี้ประมาณ200 กว่าบาทคือเกือบพันอะเอาง่ายๆแล้วถ้าต้องเปลี่ยนทุกคนนะเหนื่อยผมก็เลยตัดสินใจติดเหล็กดัด เหล็กดัดอันนี้ไม่แพงนะครับเซตหนึ่งก็คือเอาง่ายๆคุ้มกว่าแล้วก็บอกให้ผู้เช่าว่าซื้อแม่กุญแจมาเปลี่ยนเอานี่แม่กุญแจซื้อมาเปลี่ยนเอา นะใครคนใหม่มาอ่ะคุณซื้อแม่กุญแจมาเลยมาล็อกมาคล้องเลยฟึบเปลี่ยนเอานี่จบ เนี่ยนะฮะอย่างนี้จบเลยตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้องล็อกก็ได้ล็อกอันนี้ก็อยู่แล้วอะไรประมาณนี้อันนี้คือผมให้โน้ตฮาวการให้เช่าบ้านนะครับอ่ะอีกอันนึงปัญหาของผมคืออันนี้นี่ไม่รู้เขาทำท่าไหนคุณผู้ชมนี่เขาเอาแม่กุญแจมาคล้องกับสายไฟของผม อ่ะคุณผู้ชมดูแล้วไม่มีกุญแจไหนที่ขันได้เลยนะผมลองหมดแล้ว นะฮะคำถามคือผมตัดสายไฟหรือผมตัดกุญแจดี ถ้าตัดกุญแจก็เอาลูกหมูกรีดปื๊ดปื๊ดถ้าตัดสายไฟก็เอาครีมตัดแล้วก็ต่อใหม่คุณว่าอะไรง่ายกว่ากันคอมเมนต์มานะฮะอันนี้ก็คืออีกปัญหาหนึ่งคือ คุณทำบ้านเช่าอ่ะคุณเจอปัญหาแน่นอน นะครับไม่ใช่คุณจะเอาแต่เงินอย่างเดียวนะแล้วก็ต้องบอกว่าอันนี้คือที่ผมบอกไปอ่ะ 7-8% ที่ได้มาเนี่ยนะก็หักภาษีแล้วด้วยนะต้องจ่ายภาษีเงินได้ด้วยนะคุณผู้ชมนะภาษีเงินได้มันก็ต้องมีวิธีการคิดอีกว่าคุณจะหักค่าใช้จ่ายยังไงนะครับคุณจะทำสัญญาเช่าเท่าไหร่ยังไงคืออันนี้รายละเอียดลึกขออนุญาตไม่ลงลึกแล้วกันแต่คนเช่าบ้านเขารู้มีเทคนิคอยู่ยิ่งเจ้าของอพาร์ตเมนต์นี่ต้องบอกว่ามีเช่าเฟอร์นิเจอร์ต่างหากเช่าบ้านต่างหากด้วยอันนี้คร่าวๆเดินเข้ามาต้องบอกว่าขอบคุณผู้เช่าเก่าที่ทำความสะอาดไม่ได้ทำหรอกขนของออกมันขยะมันไม่ค่อยเยอะเหมือนหลังอื่นแต่ปัญหาที่ผมเจอ นะครับก็ต้องบอกว่าเรา บ้านเขาอยู่โอเคแหละแต่ปัญหาที่ผมเจอคืออันนี้คุณผู้ชมปลวกกินบันได แต่ก่อนจะไปดูปลวกกินบันไดเดี๋ยวผมพาไปหลังบ้านก่อน นะ คือต้องบอกว่าหลังบ้านเนี่ยเราก็ต้องติดเหล็กดัดให้เขาด้วยอ่ะเผื่อว่ามีใครนู่นนี่นั่นหรือติดเหล็กดัดมันก็จะบวกกับมุ้งลวดเนาะให้อากาศมัน flow อากาศมันถ่ายเทอะถ้าติดมุ้งลวดอย่างเดียวก็มันก็แบบไม่ค่อยทนไม่ค่อยแข็งแรงผมเคยติดแล้วอลูมิเนียมบางๆเองถ้าแบบสำหรับเช่าบ้านนี่คือ ปี2ปีพังนะครับแต่เหล็กดัดนี่ทนแกะออกมาล้างได้เนี่ยมุ้งลวดเนี่ยที่เราต่อเติมให้ลูกค้านะปัจจุบันเราก็จะบอกลูกค้าว่าคุณลูกค้าเนี่ยแกะออกมาล้างได้หมดเลยมันเป็นเฟรมแล้วก็เราใช้มุ้งลวดแบบเป็นไฟเบอร์แข็งแรงนะครับเข้ามาในห้องน้ำคุณผู้ชมนี่ก่อนจะเข้าห้องน้ำคุณมาดูประตูก่อน นี่เชื้อราเนี่ยขึ้นเต็มเลยถ้าเปลี่ยนวงกบแพงผมแนะนำนะใช้น้ำยาทำความสะอาดพวกครัวเครื่องครัวเนี่ยนะฮะนะครับแล้วก็ใช้สกอตไบรท์ขัดออกนะครับผมเคยมาแล้วหลายหลังนะประตูพวกนี้ออกหมดเลยนะครับขออนุญาตไม่ได้บอกยี่ห้อแล้วกันแต่ออกน้ำยาล้างห้องน้ำก็ได้นะแต่มันจะกัดนิดนึงมันจะด่างหน่อยนะครับเดินมาข้างในคุณผู้ชมเนี่ยคุณดูฝ้าเนี่ย ฝ้าเนี่ยนะครับโครงการเนี่ยนะเขาก็ใช้มาก็ปกติแหละแต่ถ้าคนอยู่ไปแล้วนะครับเช่นไม่ค่อยได้ทำความสะอาดห้องน้ำปล่อยให้มันสกปรกนะครับตรงนี้มันก็จะขึ้นเชื้อรานะครับขึ้นเชื้อรานี่ก็คือไม่ยากเนาะเราขัดออกก่อนทำความสะอาดขัดให้เรียบร้อยแล้วก็ทาน้ำยา รองพื้นปูนเก่านะครับมันก็จะกันเชื้อราด้วยแล้วก็ค่อยทาสีจริงตรงนี้แก้ไม่ยากไม่ต้องรื้อนะครับทาแค่สีอย่างเดียวพอนะมีไฟแช็กมีบุหรี่แถมให้ด้วย ห้องน้ำนี่คือเขาอยู่แบบสะอาดนะผมว่าเขาดูแลความสะอาดแต่ผมคิดว่าเชื้อราที่ขึ้นเนี่ยน่าจะผมใช้คำว่าน่าจะนะน่าจะเกิดจาก โอ้ ตากล้องยังไงนะอ๋อก็คือเราเอาแม่บ้านเข้ามาแล้ว คือจริงๆมันสกปรกมากกว่านี้ใช่ไหมอ๋อโอเคโอเคอ่ะงั้นเคลียร์นะผมจำผิดนะก็เวลาเขาไม่ได้ทำความสะอาดเนี่ยพวกนี้มันก็จะขึ้นไปด้วยนะครับอันนี้ต้องระวังตอนนี้เดินไปหลังบ้านคุณผู้ชมหลังบ้านต้องบอกให้เลยว่าเราต่อเติมแบบราคาประหยัดเมื่อสมัยก่อนอ่ะ8 ปีที่แล้วอ่ะไมโครไพล์นี่ยังไม่ค่อยแบบแพร่หลายแล้วก็ไมโครไพล์แต่ก่อนต้นหนึ่งเนี่ย 25,000 ถึง 30,000 บาทโดยประมาณต่อ1ต้นนะแพงมากเราจึงแบบไม่ได้ใช้ไมโครไพล์ในการตอกเข็มนะครับและในการต่อเติมของเราเนี่ยต้องบอกว่า ทางเราที่แนะนำท่านเจ้าของบ้านเขาก็ประหยัด budget เนาะก็ต่อเติมแบบครัวเบาง่ายๆนะครับเป็นครัวปูนธรรมดานี่แหละแต่ข้อดีของครัวปูนคืออะไรข้อดีของครัวปูนคือขออนุญาตนะปึ๊บนี่อันนี้ก็ทนมือทนเท้าเหมือนกันหน้าบานที่ผมใช้อย่างที่ผมบอก8 ปีผ่านไปคุณผู้ชมเคาน์เตอร์ยังอยู่ปลวกไม่กินทนปลวกทนน้ำมันอาจจะสีมันอาจจะด่างสกปรกบ้างแหละเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ทีนี้เนี่ยผมจะบอกว่ามาดูใกล้ๆนะฮะสิ่งที่เราให้ลูกค้าเนี่ยซิงค์เนี่ยเรายังใช้ยี่ห้อเดิมอยู่สเตนเลส304เนี่ย8 ปีมันก็ยังอยู่อันนี้คือ ยังไม่ได้ลงทำความสะอาดแบบลึกนะครับแค่เก็บของเก็บขยะไปแต่มันยังใช้งานได้อยู่คุณผู้ชมนะเดี๋ยวขัดก็เงาหมดแล้วพวกนี้ขัดก็เงาหมดแล้วนะครับผนังเนี่ยใช้เป็นผนังเบาแต่ข้อเสียของผนังก็คือเวลาฝนตกเนี่ยน้ำมันก็จะกระเซ็นลงมาแน่นอนคุณต้องรับให้ได้นะครับแต่เราก็ทำ floor drain ก็คือมีพื้นที่ระบายน้ำนะครับก็คือมีท่อน้ำทิ้งท่ออะไรให้แต่แบบนี้คือราคาประหยัดจริงแต่ใช้งานไม่ค่อย work หรอกอันนี้ก็คือยังไม่ได้เขาเรียกว่าครัว2 step ผมเนี่ยต้องบอกว่าออก ออกเขาเรียกว่าอะไรออก product มาเมื่อประมาณสัก5ปีที่แล้วแต่ก่อนแต่ยังไม่มี2 step ผมใช้ทึบฝั่งหนึ่งอันนี้คือประหยัดเนาะยิงทึบยิงแบบซ้อนเกตอะใช้เป็นไม้ฝามายิงแบบซ้อนเกตซึ่งมันกันน้ำได้ระดับหนึ่งนะแล้วผมก็เก็บซิลิโคนข้างล่างอะไรประมาณนี้มันคือมันไม่ได้ 100% หรอกตรงนี้ผมเลือกที่จะทำโป่งเพื่อที่จะระบายอากาศอย่างที่ผมเรียนทราบคือผมไม่ชอบครัวอับนะครับโน้ตฮาวแต่ก่อนมีแค่นี้แต่ถ้าปัจจุบันกั้นครัวตรงนี้เปิดโล่งระบายอากาศใครที่รู้จักครัว2 step คอมเมนต์มาได้นะครับอันนี้คือห้องครัวของผมเนาะ แต่ต้องบอกว่าห้องครัวเนี่ยมันทำความสะอาดไม่ยากหรอกให้แม่บ้านทำความสะอาดก็จบแต่สิ่งที่หนักแล้วก็เหลือการพรรณนาคือนี่พื้นเนี่ยคุณผู้ชม เนี่ยมันผุหมดเลยเนี่ยแตกตรงเนี้ยผมจะกระทุ้งไม่ค่อยลงนะเพราะว่าปลวกยังไม่ค่อยกินแต่ผมจะพาขึ้นไปข้างบนคุณผู้ชมตามผมขึ้นมาคือที่ผมต้องทุบๆเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวผมเดินไปแล้วเนี่ยมันยวบมันจะทิ่มเท้าเอานะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตใส่รองเท้าแตะนะมาในฐานะ <laughs> มาในฐานะให้ความรู้แล้วกันแต่งตัวไม่สุภาพขอโทษด้วยนะฮะอ่ะทีนี้ตรงเนี้ยเริ่มผุแล้วคุณผู้ชมเนี่ยผมจะเจาะไปจึ๊บจึ๊บจึ๊บเนี่ยนะ เนี่ยก็มาแล้วเนี่ยทะลุเลยคุณผู้ชมเนี่ยทะลุลงไปเลยทะลุลงไปเลยคุณผู้ชมดูได้เลยเนี่ยฟึบนี่เห็นนะอันตรายที่ผมบอกอันตรายเดินต้องเดินดีๆเนี่ย โดนหมดคุณผู้ชมนี่อันนี้ทะลุแล้ว อันนี้ผมไม่ได้เจาะนะ นี่ผมไม่ได้เจาะทะลุแล้วคุณผู้ชมนี่ เนี่ยโดนฝ้าเนี่ยพักแผ่นเลยไม่กล้ากระทุบไม่กล้ากระท้อแรงนี่เห็นไหมมีน้ำยาฉีดปลวกด้วยคุณผู้ชมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยน้ำยาฉีดปลวกเนี่ยเขาจะอยู่ได้ประมาณสัก6สัปดาห์เต็มที่แล้วเดี๋ยวต่อไปก็ต้องฉีดเรื่อยๆฉีดเรื่อยๆนะครับทีนี้พื้นทั้งหมดเลยพื้นบันไดทั้งหมดเลยผมจะเปลี่ยนเป็นไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับซึ่งแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์ของผมเนี่ยอ่ะขึ้นมาตรงนี้หน่อยเดี๋ยวยุบนะฮะอ่ะโอเคขออนุญาตอธิบายตรงนี้ ซึ่งแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์เนี่ยจะทนปลวกทนน้ำนะฮะแล้วก็ใช้งานได้นาน 10-20 ปีเลยนะครับแต่ก่อนอื่นต้องบอกว่าข้อเสียของแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์ก็คือแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์เนี่ยมันแข็งตัวมันไม่ยืดก็คือมันไม่ให้ตัวมันไม่ยืดหยุ่นมันไม่เหนียวมันเปราะ งงไหมทำไมที่ผมพูดถึงต้องอธิบายลงลึกตรงนี้ก็เพราะว่ามันต่างจากแผ่นไม้แบบนี้ แผ่นไม้แบบนี้เนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าเป็นแผ่นที่ เป็นไม้ธรรมชาตินะครับแต่ทางโครงการเนี่ยเขาใช้ของถูกไปเช่นเขาใช้ไม้ยางนะครับไม้อ่อนๆไม้เนื้ออ่อนเอามาทำเนาะซึ่งปลวกเนี่ยชอบกินเพราะว่ามันกินง่ายถ้าไม้เนื้อแข็งเช่นไม้สักนะมันกินยากนะครับเป็นไม้สักนี่ก็ไม่ได้แข็งมากนะมันจะมีไม้ที่แข็งกว่านั้นเนี่ยก็ปลวกก็แทบไม่กินเลยเพราะว่ามันแข็งมันกินยากถูกไหมฮะทีนี้ไม้พวกนี้เนี่ยเมื่อปลวกกินแล้วเนี่ยมันก็ต้องซ่อมถูกไหมฮะแต่ข้อดีของเขาคือไม้พวกนี้มันเหนียวก็คือมันให้ตัวได้มันเหนียวอะนะครับดังนั้นเนี่ยด้วยโครงสร้างที่ทางโครงการเขาออกแบบมานั่นก็คือนะฮะเขาใช้เนี่ยโครงเหล็ก2ฝั่งก็คือมีฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้มีแค่โครงเหล็กซึ่งตรงกลางเนี่ยไม่มีนะครับคือเหยียบยังไงมันก็ไม่พังหรอกเพราะไม้เนี่ยมันให้ตัวได้นิดหน่อยนะครับมันมีเฉพาะขอบตรงกลางไม่มีแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณเอาแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์มาซ่อม คุณจะต้องเสริมเหล็กตรงกลางด้วย เพราะว่าแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์เวลาเหยียบลงไปแล้วเนี่ยมันเปราะนะครับดังนั้นเนี่ยมันโอกาสแตกร้าวได้สูงดังนั้น ถ้าผมเป็นแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์ผมจะเสริมเหล็กตรงกลางหมดนะครับอธิบายเท่านี้แล้วกัน อันนี้สำคัญจริงเพราะว่าผมเคยเปลี่ยนมาแล้ว แล้วผมเจอปัญหาก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ฟังนะครับมาห้องนี้กันบ้าง ห้องนี้อย่างที่ผมเรียนให้ทราบเนี่ยก็คือเราซื้อเตียงซื้ออะไรหมดเลยเตียงที่เราใช้ก็คือเตียงเหล็กแข็งนะฮะคือผมเคยใช้เตียงไม้เตียง ไม้ particle board นะครับไม้ MDF ไม้อะไรอุ้ยแป๊บเดียวพังนี่คุณผู้ชมมาดูใกล้ๆ เตียงเหล็ก แข็งโป๊กเป็นเหล็กกล่องนะฮะต้องบอกว่าเตียงเหล็กพวกนี้เราใช้แบบเตียงเหล็กแบบหนานะแล้วก็อายุการใช้งานนาน แล้วก็ที่นอนเนี่ยที่นอนอันนี้8 ปีแล้ว เป็น UPVC ซึ่งเป็นฟองอัดนะครับวิธีการแก้ไขถ้ามันแตกแบบนี้ก็ให้เขาหุ้ม PU ใหม่จบนะครับไอ้พวกนี้นี่อยู่ได้นานนานมากนะฮะซึ่งผู้เช่าเนี่ยน่าจะรื้อออกเพราะว่าน่าจะต้องการ space เพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้ก็รื้อออกประกอบได้นะครับมุ้งลวดติดหมดเหล็กดัดผมติดทุกบานเพื่อที่จะลดปัญหาผู้เช่าเนี่ยเวลาอยู่อาศัยเนี่ยเขาชอบเหล็กดัดเนาะเขาก็ต้องการความปลอดภัยวันนี้ทรัพย์สินของเขาอยู่ในบ้านอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะอีกอันหนึ่งคุณผู้ชม ที่บอกให้เลยว่าปัญหาอยากหนักก็คือปลวกนี่ปลวกเข้ามาหมดแล้วนี่คุณผู้ชม มาหมดแล้วนี่ คุณผู้ชมดูได้เลยนี่ โอ้โหโอ้โห คุณผู้ชม นะฮะ ปลวกมาแบบนี้นะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรนะฮะต้องบอกว่าบัวทั้งหมดเนี่ยมันจะถูกกินก่อน เพราะว่ามันเป็นไม้เนื้ออ่อนจริงๆมันไม่ใช่ไม้มันคือขุยกระดาษนะฮะอ่ะดูมุมนี้หน่อยคุณผู้ชมนี่ผมทำการรื้อบัวออกจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นบัว UPVC บัว PVC บัวที่มันไม่กินเขาเรียกปลวกไม่กินโดนน้ำได้ไม่บวมนะครับเพราะว่าบัวพวกนี้ที่เขาบวมก่อนเพราะอะไรรู้ไหมมันอยู่ใกล้ห้องน้ำห้องน้ำมีความชื้นพอห้องน้ำมีความชื้นเสร็จมันก็ความชื้นก็ส่งผ่านมาที่บัวปลวกก็มากินนะครับอันนี้ก็คือโดนมาแล้วหลายหลังนะครับสิ่งที่ผมพูดผมบอกตรงว่า เราเล่าจากประสบการณ์แล้วกันนะครับตามทฤษฎียังไงก็ไม่ทราบแต่ประสบการณ์ผมเจอมาไม่ต่ำกว่า10หลังแล้วเจออย่างเงี้ยกินบัวก่อนพอกินบัวเสร็จกินบันไดกินบันไดเสร็จกินพื้นลามิเนตนะครับจะค่อยๆกินเป็น step เนาะอ่ะพวกนี้ไม่ยากจะติดผนังอะไรเดี๋ยวขูดออกทาสีใหม่จบนะครับตรงนี้แก้ไม่ยากเนาะ ทีนี้ต่อมาคุณผู้ชมพื้นลามิเนตพวกนี้คุณเห็นคราบไหม พวกนี้มันมีรอยแตกด้วยเนี่ยอย่างเงี้ยรอยเปิดอย่างเงี้ยเนี่ยแก้ยาก แก้ยากมากมากเลยเพราะอะไรรู้ไหมเปลี่ยนเป็นแผ่นน่ะหาอะไหล่ยากแล้วเวลาช่างทำช่างก็ทำยากเพราะว่ามันเป็นคล้ายๆลิ้นน่ะถ้าคุณมาแก้ตรงกลางคุณต้องรื้อหมดแล้วคุณก็มาสอดลิ้นใหม่แล้วก็เรียงใหม่ถ้าจะแก้เฉพาะตรงกลางเดียวรอยต่อมันก็จะใหญ่มันก็จะแก้ยากดังนั้นเนี่ยผมให้นิยามเลยคือมันแก้ยากคือลามิเนตดังนั้น ผมแนะนำใครที่จะปล่อยเช่าบ้านแล้วเป็นพื้นลามิเนตคิดให้ดีก่อนนะเพราะว่าถ้าเปลี่ยนฟลอร์ทั้งฟลอร์ชั้น2ยกใหม่เนี่ยนะครับค่าใช้จ่ายจะสูงมากเนาะอ่ะต่อมา จะพามาดูห้องนอนใหญ่ ซึ่งห้องนอนใหญ่ตรงนี้อย่างที่ผมเรียนทราบเนาะก็เป็นพื้นลามิเนตเหมือนกันแต่พื้นเนี่ยสภาพก็ถือว่ายังโอเคในระดับหนึ่งแต่สิ่งที่ไม่โอเคก็คือนี่ ปลวกมาอีกแล้วคุณผู้ชมนี่ มาอีกแล้วทั้งหลัง คุณผู้ชมเนี่ยผมดึงออกหมดเลยนี่ ข้างหลังคุณผู้ชมเนี่ยเห็นไหม วิธีการแก้ไขอย่างที่ผมเรียนทราบคือรื้อบัวออกหมดเลยนะครับแล้วก็เปลี่ยนบัวใหม่ดีที่สุดไม่อย่างนั้นแก้ตรงนี้แล้วก็ลามไปอีกเนี่ยตรงนี้ก็เริ่มมาแล้วเนี่ยเริ่มมาแล้วคุณผู้ชมนี่เริ่มมาแล้วเห็นไหมมุมนี้ เริ่มมาอีกแล้วยุบยุบเลยนี่เริ่มมาแล้ว นะครับอันนี้คือปัญหาที่เราเจอกันบ่อยๆนะอ่ะบ้านหลังนี้ก็ถือว่า ท่านเขาเรียกอะไรท่านผู้เช่าแล้วกันนะครับคือเขาก็อยู่อาศัยตามสภาพแหละแต่สิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าไม่โอเคนั่นก็คือการไม่ดูแลเรื่องของปลวกเนาะซึ่งในส่วนนี้ บางท่านก็ระบุลงในสัญญาเช่านะครับว่า ปลวกเนี่ยก็จะต้องแบบ ดูแลด้วยเพราะคุณอยู่อาศัยในฐานะ ถ้าเป็นเจ้าของบ้านหรือ owner นะครับคุณก็ต้องแจ้งเขาว่าปลวกขึ้นบ้านแล้วให้เขามาจัดการแต่แบบนี้อันนี้คือเขาไม่เคยแจ้งเลยนะครับเจ้าของบ้านก็บอกว่าไม่เคยแจ้งเลยทีนี้แบบนี้ก็ต้องคิดค่าปรับแต่ในการคิดค่าปรับเราก็ต้องอะลุ่มอล่วยกันนะครับอันนี้ก็คุยเรียบร้อยแล้ว ก็ต้องบอกว่าเราก็เห็นอกเห็นใจเนาะอยากให้มีเงินติดไม้ติดมือกลับไปนะครับก็ต้องบอกว่าก็คุยกันอ่ะงั้นหักไม่เยอะแล้วกันอันนี้ก็อะลุ่มอล่วยกันไปแต่ส่วนอื่นนะครับก็ต้องบอกว่าแทบไม่ได้หักอะไรเลยนะแต่ด้วยที่ว่าถ้าคุณจะลงทุน คุณต้องทำใจนะครับผู้เช่าหนีไปแล้วคุณอาจจะต้องโทรคุยกับเขานิดนึงนะครับอย่างผมเนี่ยหนีไปแล้วเขาก็โทรกลับมาคุณโบ๊ทช่วยโทรไปคุยกับผู้เช่าให้หน่อยก็คุยเจรจากันไกล่เกลี่ยกันจริงๆผู้เช่าเนี่ยเขาจะให้ยกเงินประกันให้ทั้งหมดไปเลยนะก็คือแบบงั้นพี่เอาเงินประกันไปเลย2 เดือนแต่เงินประกันมันก็ไม่ได้เยอะนะครับไม่คุ้มกับค่าซ่อมบันไดนะทีนี้ก็คุยไปคุยมาท่านเจ้าของบ้านก็บอกไม่เป็นไรเมตตาเขาก็คือ ยกเงินประกันอย่างเดียวเอามาซ่อมซึ่งเงินประกันก็ซ่อมไม่พอซ่อมไม่ไหวแต่เขาคิดย้อนไปเมื่อประมาณ8 ปีที่เขาเคยได้มาเขาก็เอาเงินส่วนนั้นแหละมาแก้ไขนะครับอ่ะอันนี้ก็ฝากไว้แล้วกันเดี๋ยวผมจะค่อยๆลงอ่ะหลุดอีกแล้วนี่เจอทุกหลังคุณผู้ชมเจอทุกหลังคุณดูสิเขาติดตั้งด้วยอะไรรู้ไหมเขาไม่ได้ติดตั้งด้วยตะปูหรือน็อตนะเขาติดตั้งด้วยกาวตะปูหรือที่เรียกว่าบอสนี่เนี่ย ประมาณนี้เขาเอากาวตะปูอ่ะ คือบอสนี่เป็นภาษาช่างเนาะบางทีผมก็ติดปากขอโทษทีอ่ะเขาใช้กาวตะปูยิงนะครับพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเขายิงกาวตะปูเหมือนเดิมเนี่ยแต่เขายิงน้อยไปหน่อยนะครับสังเกตตรงนี้นี่น้อยมากเลย น้อยมากเลยนะฮะก็ผมว่าก็เคยเจอกันหมดแหละเนาะ อ่ะข้างบนนี้ก็ไว้ประมาณนี้เดี๋ยวผมไปสรุปคลิปไปข้างล่างนะครับว่าเป็นยังไงตอนจบเชิญครับก็ขอสรุปคลิปนี้กันนะครับต้องบอกว่าในการที่จะลงทุนปล่อยบ้านเช่าหรือทำบ้านเช่าเนี่ยคุณต้องคิดค่าซ่อมบ้านด้วยหรือเขาเรียกว่าค่าเสื่อมนะครับเป็นค่าเสื่อมของตัวอาคารนี่แหละเวลาใช้ไปแล้วอะไรที่มันจะเสื่อมบ้างอะไรที่คุณจะเจอปัญหาบ้างคลิปนี้ผมคิดว่าตอบโจทย์สำหรับใครที่กำลังทำบ้านเช่าอยู่เพราะบ้านเช่าปัจจุบัน โดยส่วนมากที่ผมเห็นนะ จะไม่เหมือนสมัยก่อนนะ ที่แบบนอกหมู่บ้านจัดสรรอะไรพวกนี้ปัจจุบันในหมู่บ้านจัดสรรปล่อยเช่ากันเยอะมากคุณผู้ชมนะครับ บางท่านก็ผ่อนไม่ไหวก็พยายามจะให้คนเช่าเนี่ยมาช่วยผ่อนเนาะตัวเองก็ย้ายไปอยู่บ้านหลังเล็ก หรือถ้าผ่อนไหวเป็นลงทุนเป็นนักธุรกิจ ถ้าคุณซื้อมือหนึ่งมาปล่อยเช่าเลย ผมบอกให้เลยว่าไม่ค่อยคุ้มนะปัจจุบันไม่คุ้มเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็ไม่คุ้มกับค่าซ่อมด้วยนะครับแต่ตรงนี้โซนนี้เมื่อ 7-8 ปีที่แล้วนะครับเราซื้อนะครับต้องบอกว่าอย่าเรียกว่าเราแล้วกันนายทุนเนี่ยเขาซื้อไว้เนาะก็เก็งกำไร แต่ผ่านไปประมาณ 8 ปีนะครับ8 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้ค่าเช่ามานะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือ เขาเนี่ยนะครับซื้อในราคาที่ค่อนข้างต่ำนะครับต่ำหมายความว่า 8 ปีที่แล้วราคาอีกราคาหนึ่งเลยนะแล้วก็ปัจจุบันก็อีกราคาหนึ่งดังนั้นเนี่ยเขาได้ส่วนต่างที่เรียกว่า capital gain นะครับสมมุติว่าซื้อตรงนี้มา1.5 ล้าน นะครับ รีโนเวทซ่อมบ้านไปรวมทุกอย่างแล้ว1.5 ล้าน นะครับต่อเติมแล้วรวม1.5 ล้านนะครับได้ค่าเช่าสมมุตินะประมาณสัก 9,000 10,000นะครับก็ในส่วนนี้เนี่ยเขาก็จะได้ gap yield ค่อนข้างสูงหรือผลตอบแทน เมื่อต้นทุนต่ำนะครับคุณได้ค่าเช่าสูง ผลตอบแทนคุณก็จะสูงตามเนาะซึ่งตรงนี้ก็เป็น gap นะครับอย่างน้อยๆเนี่ยคุณหักไปสักสมมุติว่าคุณได้ผลตอบแทนสัก 7-8% คุณหักไปสัก 2% เก็บไว้เพื่อที่จะเอามาเป็นค่าซ่อมบ้าน อันนี้คืออาจจะเป็นหลักคิดเล็กๆน้อยๆและง่ายๆนะครับหรือบางคนนะครับ มองว่ายิวสูงแล้วจะสูงต่อเนื่องหรือเปล่า อันนี้ต้องคิดให้ดีนะ เพราะว่าบางโครงการมือหนึ่งเขาบอกว่าการันตีผลตอบแทน 3 ปีนะครับปีละ 7-8% เขาอาจจะเอาส่วนลดตรงนี้มาลดให้คุณ แล้วก็การันตีผลตอบแทนคุณพอผ่านระยะเวลานั้นไปแล้ว เขาอาจจะไม่ได้ดูแลคุณก็ได้ ตรงนี้บางโครงการนะครับทำแบบนี้แล้วก็มีปัญหาเยอะนะต้องระวังให้ดี หรือ ถ้าเป็นบ้านแบบนี้คุณผู้ชม อย่างที่ผมเรียนให้ทราบ คุณอาจจะไปซื้อมือสองมาก็ได้ แล้วคุณก็มา renovate แล้วก็มาปล่อยเช่า เพราะว่าบ้านมือสองบางหลังเจ้าของบ้านร้อนเงิน หรือประมูลจากธนาคาร ขอโทษนะประมูลจากบังคับคดี หรือซื้อจากธนาคารเป็นทรัพย์ NPA นะครับก็ต้องบอกว่าในทรัพย์พวกนี้ราคาจะไม่สูงนะครับพอเบ็ดเสร็จแล้วคุณคำนวณแล้ว คุณได้ผลตอบแทนสัก 7-8% คุณอย่าลืมหักสัก 2% นะครับอย่างน้อยๆนะหักไว้หน่อยเก็บเอาไว้ซ่อมบ้านเป็นค่าเสื่อมอันนี้คือหลักคิดเนาะแล้วก็ต้องบอกว่ายังมีหลักคิดอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่จะลงทุนทำบ้านเช่า เพราะว่าบ้านเช่าเนี่ยทำง่ายสุดนะครับ ในการกู้ธนาคารแต่ก่อนผมก็ไม่มีเงินนะกู้ธนาคารก็เสียดอกเบี้ยเป็นโฮมโลนนะครับซึ่งดอกเบี้ยโฮมโลนหมายความว่าเป็นดอกเบี้ยกู้บ้านที่ราคาต่ำสุดประมาณ 2% แต่ก่อนนะ 2% กว่าๆนะครับแต่ผลตอบแทนมันก็ได้ประมาณนี้มันก็คุ้มสำหรับการลงทุนปล่อยบ้านเช่าแต่ปัจจุบันดอกเบี้ยก็สูงนะครับค่าเช่าก็ต่ำนะครับแล้วก็ไหนจะความเสี่ยงคนเช่าอีกไหนจะเรื่องของค่าเอเจนต์ค่านายหน้าอีกแล้วครับหรือคนเช่าออกต้องรอคนเช่าอีกสักเดือน2เดือนอย่างเงี้ยไม่ค่อย work แล้วอย่างนั้นอย่าไปทำนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าในการที่จะ ทำบ้านเช่าคุณผู้ชม อีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชมอย่าลืมคิดเรื่องภาษีด้วยนะครับเพราะว่าภาษีเนี่ยเป็นภาษีเงินได้คุณทำบ้านเช่าคุณก็ต้องแสดงภาษีเงินได้ด้วยว่าคุณมีบ้านเช่าถูกต้องไหมอะไรไหมนะครับตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับเพราะว่าหลายๆท่านที่กำลังทำบ้านเช่าก็ไม่ได้ยื่นนะบางคนก็บอกว่ายื่นไม่ไหวขนาดผ่อนแบงก์ก็ยังติดลบอยู่เลยอะไรประมาณนี้นะครับก็ฝากไว้ให้คิดด้วยอันนี้เรื่องภาษีนะครับมีเรื่องอะไรที่อยากรู้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมยินดีตอบทุกคอมเมนต์ตอบทุกปัญหาเลยนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์สอนใจสำหรับใครที่จะทำบ้านเช่าซึ่งปัจจุบันค่อนข้างยากทำกันเยอะแข่งขันเยอะนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าตัวเลือกปัจจุบันใครซื้อบ้านมือหนึ่งถูกกว่าเช่าก็มีเยอะดังนั้นคิดให้ดีก่อนนะครับเลือกทำเลที่เหมาะสมที่สุดก่อนที่จะลงทุนด้วยอันนี้ฝากสุดท้ายเลยละกันทำเลต้องเลือกให้ดีนะครับเลือกทำเลดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับอ่ะฝากเอาไว้คลิปนี้เป็นวิทยาทานเหมือนเดิมไม่มีคอร์สสัมมนาใดๆทั้งสิ้นไม่เก็บค่าคอร์สอะไรทั้งสิ้นเพียงคุณคอมเมนต์กดไลค์กดหัวใจกดติดตามให้เราแค่นี้ก็ขอบคุณมากๆแล้วอยากต่อเติมบ้านคุณผู้ชม add ไลน์ได้เลยนะครับเราจะเข้าไปสำรวจหน้างานให้นะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านมือหนึ่งมือสองยินดีรับบริการนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าต้องบอกยินดีให้บริการแล้วก็ต้องบอกว่าบ้านเก่าๆนะครับหรือจะเก่าวันนี้ก็ได้นะครับเข้าไป renovate ได้หมดเนาะก็ติดต่อเข้ามา add ไลน์ @stcon หรือโทรที่เบอร์ 088-1044-888 ยินดี เป็นลูกค้ายินดีให้บริการ <laughs> ยินดีเป็นลูกค้าได้ไงยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ